สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดี by Bee นะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรเคลือบเงาผมนะคะ ล็อกผมเงางามแล้วก็เรียบตรงให้เรานั่นเองนะคะ ด้วยส่วนผสมไม่กี่อย่างและก็สามารถหาได้ในครัวเรือนของเรานี่เองค่ะ เทียบเท่ากับเราไปทำที่ซาลอนจ่ายแพงๆเลยนะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็ดีเกินคาดนะคะเพื่อน ผมเงางามเปล่งประกายมากๆนะคะ ก่อนอื่นบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเราที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็จะเป็นหม้อค่ะ เพราะว่าสูตรนี้จะมีการต้มนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นกะทิกล่องหรือว่าสดใช้ได้นะคะ เขาก็จะมีโปรตีนและสารอาหารต่างๆมากมายค่ะ ช่วยบำรุงผมให้แข็งแรงนะคะทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูนั่นเองนะคะ เขย่าก่อนนะคะ เพิ่มได้ลดได้ตามปริมาณผมของเราเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดนี้เขาก็จะขจัดความมันบนหนังศีรษะนะคะทำให้ผมของเราเรียบตรงไม่ชี้ฟูทำให้ผมของเราเงางามนะคะ ก็ใส่ไปตามปริมาณเช่นกันค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็นำขึ้นตั้งไฟค่ะ หลังจากเรานำขึ้นตั้งไฟแล้วนะคะ เพื่อนให้พยายามคนอยู่ตลอดเวลานะคะ จนกว่าแป้งเขาจะสุกแล้วก็เหนียวเป็นเนื้อครีมแค่นั้นพอเลยนะคะ หลังจากที่เราได้แป้งสุกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นวาสลีนนะคะ วาสลีนนี้ก็ช่วยเก็บความชุ่มชื้นให้แก่หนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็บำรุงผมให้เรา ตรงแล้วก็ล็อกความเงางามให้กับผมของเราได้ดีมากๆนะคะ ก็ใส่ไปตามปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ต่อไปเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันให้วาสลีนละลายนะคะ ขั้นตอนในการชโลมลงบนหนังศีรษะก็ให้เราไปล้างทำความสะอาดผม เพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมแล้วก็เปิดรูขุมขนทำให้ทรีทเมนต์ของเรานี้ซึมซับเข้าไปในเส้นผมแล้วก็รากผมได้ดีนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นให้เราเช็ดหมาดๆนะคะ แล้วก็มาชโลมตั้งแต่โคลนจดปลายเลยนะคะ ให้ทั่วผมของเราดีค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราเก็บผมขึ้นติดกิ๊บให้เรียบร้อยคลุมไว้ด้วยถุงพลาสติกหรือว่าหมวกอาบน้ำอีกรอบนึง ปล่อยทิ้งไว้ 30-40 นาทีนะคะ หรือว่า 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะ เนาะสูตรนี้สามารถทำได้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์หรือว่าบ่อยเท่าที่เราต้องการเลยก็ได้นะคะ พิเศษ อีกอย่างหนึ่งก็คือสูตรนี้สามารถอบไอน้ำได้ด้วย 20 นาทีนะคะเนาะเป็นสูตรง่ายๆไร้สารเคมีแต่คุณภาพเกินร้อยนะคะ ล็อกความตรงล็อกผมเงาให้เราดีมากๆนะคะ สูตรนี้